สวัสดีครับ คันนี้เป็น TOYOTA BB Open Deck นะครับ รถจดทะเบียนปี 2010 นะฮะ นี่นะฮะ รถหายากนะครับ รุ่นนี้น่าจะผลิตออกมาปี 2000 ปีเดียวนะฮะ เป็น Open Deck นะฮะ นี่นะฮะก็เป็น 4 เป็นนั่ง 2 ตอนบรรทุกนะครับคันนี้นะฮะจดทะเบียนถูกต้องนะครับ เป็นจดประกอบนะฮะเสียภาษีสรรพสามิตอะไรเรียบร้อยหมดแล้วฮะไม่ต้องกังวลนะฮะ รถสวยนะครับคันนี้ <coughs> บางๆเลยนะฮะ ผมลองขับลองอะไรดูแล้วรถใช้งานได้ดีนะครับ ใหม่เลยนะครับล้อก็เป็น ล้อลายกล้วยนะครับ ยางใหม่นะฮะ นี่นะฮะ ใครหารถน่ารักน่ารักนะครับ ไม่เหมือนใครนะฮะคันนี้ TOYOTA BB Open Deck คันนี้ตอบโจทย์ได้นะครับ คือขับไปไหนก็มีแต่คนมองแน่ๆเลยฮะนี่นะฮะ รถจะเดิมๆนะครับ จะไม่มีริ้วรอยอะไรทั้งนั้นเลยนะฮะคันนี้นะฮะจะไม่มีการชนไม่มีอะไรนะ นี่ปี 2567 นะครับภาษีนะครับ ภายในก็เป็นแบบนี้นะฮะสวยนะฮะ เบาะ คันนี้ออกแบบมาได้ สวยนะฮะผมยังชอบนะครับคันนี้ถ้ามีตังก็จะเก็บไว้เองเลยนะฮะคันนี้ นี่นะฮะเป็น3ประตูนะครับ3ประตูท้ายบรรทุกนะครับ นี่นะฮะเบาะเป็นกำมะหยี่ สวยนะฮะ เกียร์ automatic นะครับเครื่องยนต์ก็ Vios เรานี่นะฮะ Vios บ้านเราเลยฮะเครื่องจะเป็น 1NZ นะครับ 1NZ นี่ของ Vios ครับอะไหล่เพียบครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องอะไหล่นะฮะอะไหล่เยอะมากนะฮะ นี่นะฮะเปิดได้นะครับ ตัวกระจกหลังนี่ก็เปิดได้นะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวผม ลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ นี่นะฮะอะไหล่ ผมไม่รู้เขาออกแบบยังไงนะฮะแต่นี่เป็น คืออะไหล่บ้านเราทั้งหมดเลยนะครับ มีทุกชิ้นเลยนะฮะมือกระจกไฟฟ้าของไทเกอร์ประมาณนี้ฮะกับไฟท้ายไทเกอร์นะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดฝากระโปรงให้ดูนะฮะ นี่นะครับ เป็น TOYOTA BB Open Deck นะครับ นี่นะฮะไมล์วิ่งมา 270,000 นะฮะ รหัส รถเป็น NCP34 นะครับ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องยนต์ให้ดูนะฮะ รถจดทะเบียนปี 2010 นะครับเสียภาษีอะไรถูกต้องทุกอย่างนะฮะนี่นะฮะเครื่องยนต์นะฮะ โช้คดูก่อนเป็นโช้คแต่งนะครับ นี่ฮะเครื่องยนต์ Vios เรานี่นะฮะ ก็อะไร อัตราการกินน้ำมันอะไรก็ผ่านเลยนะฮะเพราะถือว่า Vios ก็พิสูจน์มาแล้วนะฮะว่าประหยัดขนาดไหนนะฮะ นี่นะครับ รถจะ สวยแล้วนะครับคันนี้ Toyota BB Open Deck รถจดทะเบียนปี 2010 เสียภาษีตามกฎหมายถูกต้องทุกอย่างนะฮะ พร้อมใช้งานครับผม